สวัสดีครับอยู่กับผมครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับน้องก๊อฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก๊อฟช่องอะไรครับ
กอฟฟี่โฮมคัมมิ่งครับผม
นี่นะครับผมน้องก๊อฟเขามีช่องด้วยวันนี้จะมาพาน้องก๊อฟนะครับทาสีนะครับแกบอกว่าแกทาไม่เป็นนะครับแต่เคยพาทาตามห้องน้ำวัดหรือโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะครับจิตอาสานะครับ
ครับ ใช่ฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าแคะแซะแงะจะสอนน้องก๊อฟทาได้หรือเปล่าไปดูกันครับ
ครับผม
นี่นะครับสีรองพื้นนะครับนี่ครับตัวนี้จะเป็น จะเป็นสีรองพื้นนี่รองไปแล้วนะครับอันนี้รองไปแล้วนะครับก็จะเป็น เงาเงามันมันอันนี้เป็นรูนะครับเดี๋ยวเราต้องทำการอุดนะครับไม่ต้องกลัวนี่ครับวิธีการก็คนที่ทาสีไม่เป็นนะครับก็ผมจะบอกนะครับก็อันนี้เวลาจุ่มสีนะครับให้ตีข้างกระป๋อง ตีข้างกระป๋องทำไมครับสีมันจะวิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับวิ่งขึ้นจากนี่ขึ้นมานี่นะครับวิ่งขึ้นมาข้างบนนี่ครับตี ยิ่งตีนานมันก็ยิ่งกระเดิบขึ้นมากระเถิบขึ้นมานะครับกระเถิบขึ้นมาแล้วเราก็ทำการทาเวลาทาขอบวงกบอย่างนี้นะครับเวลาทาขอบนะครับเราต้องทาตามไม้นะครับไม้มันเป็นแท่งแบบนี้อย่าไปทาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องทาตามไม้นะครับนี่ครับ นี่ครับทาไปอย่างนี้เลย ยัดเข้าไปเลยนะครับที่เป็นร่องเป็นรูเนี่ย ทายัดเข้าไปเลยเพื่อที่เวลาเราโป๊นะครับ เวลาเราโป๊เราจะยิงเข้าไปข้างในนี่นะครับเอาแดบ
โป๊นี่คือใส่เสื้อผ้าน้อย
ไม่ไม่ใช่ใส่เสื้อผ้าน้อยครับนี่ครับพี่นุนะครับว่าใส่เสื้อผ้าน้อยไม่ใช่นะครับก็ยิงแดบเข้าไปในรูนี่นะครับก็จะเห็นว่ามีสีอุดด้วยนะครับผมอ่าตัวไหนที่สนิทสีก็จะอุดเข้าไปส่วนที่ไม่สนิท สีก็จะห่างแล้วเราก็จะอุดนะครับผมนี่ครับตัวนี้ลากเพลินๆเลยครับผม นี่จะเป็นยากตัวนี้นะครับตัวนี้พอถึงตัวนี้ปุ๊บเราต้องทาทาขวางครับทิ่มเข้าไปก่อนนะครับในนี้ไม่ต้องกลัวจะเปื้อนหน้าต่างนี่นะครับเพราะยังไงก็เปื้อนอยู่แล้วอ่าเปื้อนอยู่แล้วครับ นี่ครับตัวบนแหย่ให้ถึงอย่างนี้ครับ แหย่ให้ถึงแบบนี้ครับน้องก๊อฟครับ
ครับผม
นี่ครับก็ อ่าอันที่ยากๆก็คือในนี้เราก็ทำการแทงเข้าไปเลยครับนี่แทงเข้าไปแบบนี้แทงก่อน
ครับ
อ่าแทงก่อนเพราะสีเรายังอยู่ในนี้อีกเยอะนะครับ
หน้าต่างไม่ต้องกลัวเปื้อนครับเพราะหน้าต่างขอบเป็นสีขาวครับ
อ่า โอเคครับผมนี่ครับนี่เจ้าของบ้านบอกเองเลยนะครับนี่อันนี้ผมทาอันนี้ให้น้องก๊อฟดูนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดู
อ๋อครับ
น้องก๊อฟว่าจะทาได้หรือเปล่านะครับผม
ครับ
อ่าน้องก๊อฟรับแปรงครับนี่วิธีมอบแปรงนะครับผม
ครับผม
นี่ครับ อ่าตัวนี้อธิบายครับใต้นี้นะครับใต้นี้จะเห็นว่ามีร่องนะครับเราต้องทำการแดบให้หมดนะครับ อย่างนี้นะครับถามว่าทำไมไม่แดบก่อนอ่าถ้าแดบก่อนนะครับเราจะไม่เห็นรอยนะครับนี่อย่างนี้เห็นดำๆนี่ครับเราจะเห็นงานชัดนะครับ
อ๋อ ครับ
อ่าถ้าแบบนี้นะครับเราจะเห็นงานชัดตรงนี้ต้องอุดตรงนี้ จริงๆแล้วเราก็ยิงหมดนะครับแต่มันอันอันที่อันที่เราทารองพื้นไปแล้วอ่ะมันก็จะดูดีกว่านะครับผมนี่ครับอ่ะน้องก๊อฟ
ครับ
นี่นะครับผมก็
อ่าตีเลยครับ
แรงๆระวังเมื่อกี้เด็นใส่ตานะครับผมอ่า นี่ครับ อ่ะผมไม่พูดแล้วน้องก๊อฟทาครับผมอ่าจากการที่ผมสอนไปเมื่อกี้นี้นะครับ
แทงก่อนนะฮะ
อ่าใช่ครับต้องแทงก่อนครับแทงก่อน
เรื่องแทงนี่ถนัดเชียวครับ
อ๋อถนัดโอ้โหสุดยอดเลยครับผมถ้าถนัดแทงนะครับแต่ต้องแทงให้หมดนะครับ
ครับ
นี่ครับต้องก้มดูด้วยนะครับให้สนิทนะครับอ่า
อ๋อครับ
นี่ครับ
โหเป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยฮะ
อ่าใช่ครับผมก็ถ้าไม่ ถ้าไม่รู้เทคนิคหรือวิธีทาก็จะยุ่งยากครับ ยุ่งยากย้อยหยดเยอะแยะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่านี่เราลองพื้นสนิทนะครับเวลาทาสีจริงก็จะออกมาเนียนมากนะครับถ้าทาพื้น
อืมครับ
อ่าเรียกว่าทาพื้นเสมอกันนะครับเรียกว่าเสมอกันนะครับ
อ๋อเป็นเทคนิคง่ายๆอย่างนี้นี่เองนะฮะ
ใช่ครับผมก็จริงๆแล้วนะครับก็ช่างสีทั่วไปนะครับก็เขาไม่รู้นะครับอันนี้เราแกะออกก่อน
แกะเลย
นี่ครับย้ายหายนะครับต้องแกะออกก่อนนะครับก็คือเก็บไว้แกะแล้วเก็บไว้นะครับกันหน้ามันเปื้อนนะครับ
อะไรที่มันเปื้อนไปแล้วอ่ะ
ที่เปื้อนไปแล้วก็ใช้ จุ่มน้ำครับผมจุ่มน้ำเปล่านี่แหละ
อันนี้ครับ
อ้าวเกียร์มาให้แล้วนะ <laughs> นี่ครับเจ้าของบ้านนะครับเหมือนกับว่า กลัวจะเปื้อนนะครับก็เกียมผ้ามาให้พร้อมแล้วนี่ครับผ้าชุบน้ำธรรมดาก็เช็ดออกแล้วนะครับแต่
เพราะว่า
แต่ถ้านี่ครับถ้า
มันแห้งไม่ออก
ถ้ามันแห้งแล้วมันไม่ออกนี่อย่างนี้นะครับเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยชุบแล้วก็เช็ดไปก่อนแล้วก็เอาสกอตไบรท์มาครับสกอตไบรท์มาถูนะครับงี้ก็ออกหมดแล้วแต่ผมใช้เล็บนะครับก็
ผมยังไม่ได้ตัดเล็บ
อ่า ตัดแล้ว นะครับผมก็ใช้ออกก็เอาให้ออกนะครับเหมือนอาการว่าเจ้าของบ้านกลัวจะเปื้อนนะครับผมนี่ครับ
เพราะว่ากรอบสีดำจะแพงกว่าสีขาวปกตินิดนึง
อ๋อครับนี่ครับ
ไม่
พี่ก๊อฟครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่ก๊อฟต้องกระเถิบมาข้างนี้ครับเพราะใต้ล่างพี่ก๊อฟจะไม่ทั่วนะครับนั่งเลยครับ
ครับ
ระวังกางเกงจะเปื้อนนะกางเกงแพงด้วยเนี่ย
ครับ
กางเกงนี่พี่ก๊อฟซื้อมาจากไหนครับ
เอ่อสั่งจากเน็ตฮะ
สั่งจากเน็ตเลยนะครับโอ้สุดยอดครับผมใส่กางเกงตัวละยี่สิบห้าบาทพี่ก๊อฟสั่งจากเน็ตตัวเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยเก้าเก้าครับ
สี่ร้อยเก้าเก้าโอ้โหสุดยอดเลยครับ
หยิบหยิบผ้าออกมาก่อน
หยิบผ้าออกมาก่อนผ้าจะเปื้อนนะครับ
ครับ
อ่า นี่ครับพี่ก๊อฟนะครับก็
โห
ถือว่าผ่านนะครับถ้าผมเป็นอ่า เป็นครูหรือว่าเป็นอะไรก็ถือว่าผ่านนะครับเพราะว่า
ถ้าเป็นเจ้าของบ้านนะ
ถ้าเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็
ไม่จ่ายตังค์
เจ้าของบ้านก็ไม่แน่ใจเจ้าของบ้านก็ ประมาณว่า นั่งจะมายืนดูยืนเฝ้าแบบนี้นะครับผมก็ <laughs> ทาดีเปล่าว่าอะไรเงี้ยครับผม
โหพอรู้เทคนิคแล้วทุกอย่างมันก็ง่ายไปหมดเลยฮะ
ก็ ก็ถือว่า ใช่ครับ อ่า ตัวนี้นะครับเพราะว่ามุมมุมบนน่ะน้องก๊อฟยังไม่ได้นะครับเอามุมบนอีกสักหน่อยครับ
อ๋อ ครับได้ครับ
วิธีการจุ่มนะครับเช็ดให้หมดทั้งสองด้านครับปาดเลยปาดที่ปากกระป๋องนะครับ
ครับอ๋อครับ
นั่นแหละครับแล้วก็แหย่ไล่แหย่จากข้างบนลงมาครับอ่า นั่นนะครับผมน้องก๊อฟต้องมาอยู่ฝั่งนี้ครับไม่ต้องกลัวครับกล้องกล้องผมหนีได้ครับ
ครับ ไม่บังกล้องนะฮะ
อ่านี่ครับอ่าต้องตะแคงทะแยงขึ้นไปนะครับ
ได้ครับ
แทงแยงแยงขึ้นไปโอเคครับอีอันอันเนี้ยมุมเนี้ยไม่ต้องเปื้อนนะครับ
ครับ
อ่าโอเคครับ เนี่ยแปรงครับเนี่ยน้องก๊อฟครับ
ครับ
แปรงนะครับไม่จำเป็นต้องให้แปรงขึ้นไปบนโน้นนะครับเราเราสามารถเน้นแปรงได้ครับ
อ๋อครับ
นี่ครับเราก็ก้มดูว่ามิดหรือเปล่านี่แบบนี้เราแหย่ข้างนี้เข้าไปข้างเดียวได้ครับนี่ครับ
อ๋อครับผม
วิธีการแหย่มันต้องมีซิกแซกด้วยนะครับ นี่ครับเห็นไหม เหมือนก็ต้องใช้ท่านะครับผมนี่ครับ ถ้าถ้าทำแบบนี้ก็จะเปื้อนเห็นไหมอย่างข้างบนไหม
อ๋อครับครับ
อ่าอันอันนี้ไม่เปื้อน
อันนี้ถ้าเราถ้าเราจะลองหน้าต่างเราทาสีแล้วเราก็ลองไปเลยใช่ป่ะพี่ถูกไหม
อ่าใช่ครับถ้าจะทาสีนะครับลองได้เลยแต่ถ้าจะทาย้อมไม้ก็อย่าไปลองครับเดี๋ยวมันจะต้องขัดอีก
อ่า อ่า
อันนี้พี่นุว่าจะทาอะไรครับ
เป็นก็จะทาเป็นสีเหลืองตัดขาวครับซึ่งตามขอบวงกบกับ ขอบหน้าต่างวงกบเนี่ยจะเป็นสีขาว
อ๋อ
แต่ว่าตัวบ้านตัวไม้อะก็จะเป็นสีเหลือง
อ๋อ ตัวตัวนี้สรุปว่าพี่นุเอาสีอะไรครับ
อ๋อ
สีขาวครับ
สีขาวหมดเลย
ครับเดี๋ยวทาก็ต้องทาสีขาวจริงอีกทีแต่ก็ต้องทารองพื้นใช่ไหม
ผม อ๋อใช่ครับต้องทารองพื้นด้วยครับอ่ะโอเคนี่ผมเทสให้ดูนะครับก็นี่ครับไม่ยากครับวิธีการทาที่ติดกระจกนะครับผมเห็นหลายช่างหลายคนเขาเอาอะไรมาติดกระจกนะครับ
อ๋อครับ อืม
นี่ครับเราก็ทาอย่างนี้เอาแค่ปลายวิธีการมองเรามองปลายแปรงนะครับปลายแปรงนี่ครับมองครับอันนี้สีหมด สีหมดแล้วจุ่มสีครับ จุ่มแล้วตีสองข้างรีดให้หมดครับรีดรีดมาเลยสีอยู่ข้างในนะครับ วิธีการทาข้างนี้ครับเราดูที่ปลายแปรงนะครับ สังเกตที่ปลายแปรงครับรูดลงมาเลย
อ๋อ
ไม่ต้องรีบครับ รูดปลายแปรงครับรูดมาให้หมดอ่าจะเห็นว่ามีสีติดกระจกอยู่มั่งเราก็เนี่ยอย่างนี้นะครับนี่ครับอย่างนี้เราก็จะใช้มีดคัตเตอร์นะครับใบใหม่ๆนะครับ ขีดได้เลยอ่า ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ออกครับมีดขีดอ่าสีที่ติดกระจกนะครับออกง่ายครับ ออกง่ายมากครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่ยากครับรองพื้นแบบนี้เลย นี่นะครับไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าอ๋อเห็นครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวครับ สีมันกระเด็นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถือให้ครับ
อ่าสีมันกระเด็นนะครับอ่าโอเคครับขอบคุณน้องก๊อฟครับแป๊บหนึ่งครับ
อ่าครับ
นี่นะครับตัวนี้นะครับ เราก็ทาตามยาวอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม้ไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นนะครับนี่ครับ นี่คือสีหมดนะครับอาการของสีหมดนะครับมันก็จะทาแล้วก็ไม่ไปตามที่เราบอกนะครับ ตามที่เราเน้นลากไปนะครับนี่แบบนี้ไม่ต้องไปกลัวนะครับไม่ต้องไปรีบเช็ดก็ได้ เพราะติดกับกระจกอะยังไงก็เอาออกครับ นี่ครับ
เพลงมาแล้ว
เราก็ดูปลายแปลงนะครับผมอ่าเพลงมาพี่นุก็บอกทำนองว่าพี่พูดอย่าหยุดเพลงมานี่นะครับผมก็จะไม่ต้องตัดคลิปให้วุ่นวายนะครับไม่ต้องติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับพี่นุก็คอยคอยดูคอยบอกคอยเช็คให้นะครับผมว่า จะโอเคหรือไม่โอเคนะครับไม่นี่ประมาณเมื่อกี้บอกว่าพี่อย่าหยุดเพลงมาอ่าอะไรผม
นี่เพลงมาตอนนี้เมียมาแล้วพี่
ตอนนี้เมียมาก็คงจะมาตามนะครับผม อ่าคงจะ คงจะมาตามนะครับ ก็ผมมีภารกิจตรงพี่หนูอีกสักนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวสีจริงเดี๋ยวผมจะมาทาให้เจ้าของบ้านเขาแล้วกันนะครับผม ก็สีจริงเจ้าของบ้านบอกจะเอาสีใส่เข้าไปนะครับ
สีเหลืองคัสตาร์ด
สีเหลืองคาสตาร์ดนี่นะครับผม โอ้โหชื่อน่ากินมากน้องก๊อฟเคยได้ยินหรือเปล่าครับ
เพิ่งเคยได้ยินวันนี้เลยฮะ
อ๋อคัสตาร์ดเนี่ยนะ
อ๋อคัสตาร์ดขนมเค้กเคยได้ยินบ่อยฮะ
อ่านี่ไง ขนมคัสตาร์ด
<laughs>
สุดยอดเลยครับ นี่นะครับน้องก๊อฟ
ต้นเท่าไหร่เนี่ยบอก
น้องก๊อฟต้องอยู่มุมนี้นะครับ
ครับได้ครับ
ฮะ
อยู่มุมนี้นะครับอันนี้ผมต้องรองพื้นให้จบหน้านะครับ
ตอนเนี้ย
นี่นะครับวิธีการก็ไม่ยากก็อย่างที่ผมสอนนะครับน้องก๊อฟทาได้
โหไวมากเลยฮะ
ก็อันนี้นะครับก็ แปรงก็จะ มนๆสักหน่อยก็เป็นแปรงสำหรับรองพื้นนะครับ ตัวนี้นะครับเพราะมันจะ เนียน เนียนนะครับนี่ครับ นี่ครับก็คนที่ดูคลิปนะครับก็จะได้เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับบางคนก็ไม่รู้ บางคนไม่รู้ว่าทาแบบนี้เปื้อนได้ เอาอ่ามีดคัตเตอร์เก็บได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็บางคนไม่รู้นะครับอันนี้ผมบอกเทคนิคให้ไปพร้อมเลย แคะแซะแงะไม่มีกักอยู่แล้วนะครับผมก็ แบ่งให้กับพี่เอ่อพี่ก๊อฟช่องอะไรนะ
ครับ Coffee Homecoming ครับ
นี่ครับชื่อช่องเขานะครับก็ ถ้าใครชอบหน้าตาหรือว่าชอบพี่ก๊อฟนะครับมีคลิปเยอะนะครับพี่ก๊อฟเนี่ย เราก็ไปดูนะครับพี่ก๊อฟเพิ่งเพิ่งทำเนาะ
ครับเพิ่งทำครับ
แต่แต่คลิปเยอะมากครับ
<laughs>
อ่าคลิปเข้าต้องเข้าไปดูกันเองนะครับว่าสนุกแค่ไหนนะครับ
พี่ก๊อฟมีเมียหรือยังครับ
พี่ก๊อฟมีเมียหรือยังอ่าพี่นุถามนะ
หัวเราะทำไม
เหมือนเหมือนจะบอกว่า กักไว้ก่อน
ขอขอเปลี่ยนคำถามครับ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าคำถามนี้ไม่ชัดเจนนะ กลัวเรื่องของเรื่องกลัวแฟนกลัวแฟนดูคลิปนะ
งั้นถามใหม่ งั้นถามใหม่ก็ได้ พี่ก๊อฟมีผัวหรือยัง
อ่า สุดยอดเป็นคำถามที่เมคมากครับ
อ่ะ
<laughs>
นี่นะครับผม ก็
ประมาณนี้
ก็ ประมาณนี้นะครับผมผมถ้าใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้เทคนิครองพื้นนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามช่องพี่ก๊อฟด้วยพี่ก๊อฟช่องอะไรนะครับช่องอะไรครับพี่ก๊อฟ
G O L F F Y ครับผม Golfy ฮะ
กอฟฟี่นะครับผม
ครับแล้วก็ Homecoming เหมือนสไปเดอร์แมนนะฮะ
อ่านี่ครับกอฟฟี่ปี้ตลอดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปของพี่ก๊อฟจะประมาณไหนตามเข้าไปดูในช่องเขานะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด
ครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ